เสียงกรีดร้องจากที่ไหนไม่รู้กำลังตามหลอกหลอนใครบางคนในอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งนี้ และบางทีอาจจะเป็นคุณในไม่ช้า อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเก่าๆที่เงียบสงัดแห่งหนึ่ง ซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวไว้ในผนังที่ผุพัง นายชัช ชายวัยกลางคน คือผู้เช่าห้องหมายเลข9เขาไม่ใช่คนน่าคบหา ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ การโกหกหลอกลวง และความเห็นแก่ตัว เขาไม่เคยสนใจคำว่าศีลธรรม หรือผลของการกระทำ เขาใช้ชีวิตราวกับว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดต้องชดใช้ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นในห้องของนายชัช อุณหภูมิในห้องร้อนระอุผิดปกติ ไม่ว่าเขาจะเปิดเครื่องปรับอากาศแรงแค่ไหน ความร้อนนั้นก็เหมือนจะพุ่งทะลุออกมาจากพื้น ผนัง และเพดาน ไม่ใช่ความร้อนจากภายนอก แต่เป็นความร้อนที่เหมือนจะแผดเผามาจากภายในห้องของเขาเอง จากนั้นเสียงก็เริ่มมา เสียงแว่วเบาๆในตอนแรก เหมือนเสียงโลหะกระทบกันไกลๆ เหมือนเสียงคนกำลังร้องไห้ หรือบางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนคนกำลังทุบหรือตอกอะไรบางอย่างอย่างต่อเนื่อง นายชัชพยายามหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เสียงเหล่านี้จะดังขึ้น เมื่อเขาอยู่คนเดียว โดยเฉพาะในยามค่ำคืน แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียง และความร้อนคือภาพหลอนที่เริ่มปรากฏขึ้น แวบหนึ่งเขาเห็นเงาตะคุ่มๆในมุมห้อง อีกแวบหนึ่งภาพของห้องก็บิดเบี้ยวไป กลายเป็นภาพของสถานที่ที่ไม่คุ้นตา มีเปลวไฟสีแดงฉาน มีโซ่ตรวนที่พันรัด และเห็นภาพคล้ายผู้คนจำนวนมากกำลังกรีดร้องด้วยความทรมาน เครื่องมือทรมานรูปทรงแปลกๆ ปรากฏขึ้นชั่วขณะแล้วหายไป ทุกภาพที่เห็นล้วนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เสียงกรีดร้องที่ได้ยินเริ่มดังขึ้น และไม่ได้ดังมาจากภายนอกอีกต่อไป มันเหมือนจะดังขึ้นในหัวของเขาเอง ดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความร้อนที่ทวีความรุนแรง ราวกับว่าร่างกายของเขากำลังถูกแผดเผาจากภายใน ความเจ็บปวดที่มองไม่เห็นเริ่มเกาะกลุ่ม นี่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพหลอน แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริง มันคือความทรมานที่โหดร้าย ไร้ซึ่งการหยุดพัก นายชัชไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ลึกๆในใจ เขาเริ่มตระหนักได้ถึงความเชื่อมโยง ระหว่างความทรมานที่กำลังเผชิญ กับบาปกรรมที่เขาเคยได้ก่อไว้ตลอดชีวิต ทุกครั้งที่เสียงค้อนทุบดังขึ้น มันเหมือนตอกย้ำถึงการกระทำที่เคยทำร้ายผู้อื่น ทุกครั้งที่ความร้อนแผดเผา มันเหมือนชดใช้ให้กับความชั่วร้ายที่เคยฝังอยู่ในจิตใจ เขาไม่รู้ว่านี่คืออะไร หรือนี่คือผลของการใช้ชีวิตโดยไม่ยึดมั่นในศีลธรรม การไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม และการทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่นมาอย่างยาวนาน แสงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับภาพหลอนที่ชัดเจนขึ้น ราวกับว่าผืนนรกกำลังเปิดประตูออกต้อนรับเขาช้าๆ เขาไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะยังรอดพ้นจากเสียงกรีดร้องและความร้อนนี้ไปได้หรือไม่ หรือว่าเขาจะได้ก้าวลงไปในนรกขุมที่ 8 อเวจี อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ คืนนี้ ลองทบทวนสิ่งที่คุณเคยทำดูซิ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ เผื่อว่าคุณจะได้รู้ปลายทางต่อไป